กราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกทุกท่านครับสุผู้สุคนเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ต่างประเทศและในประเทศก็ดีได้เพิ่งเนาะ มาพบมาพอกันคือเอาละครับกับบ่าวแดกได้อพี่น้องเด้อบ่าวแดก Channel ทางช่อง YouTube บ่าวแดก เอาเสียงกบมันจะได้พี่น้อง เอาหลังจากที่ฝนฟ้าตกมันขึ้นบ้านนี่ แจ่มใสแล้วพี่น้องมันนี่บรรยากาศดีมากๆเลยครับบ่าวแดกก็เลยได้เมนูดีๆมาฝากพี่ฝากน้องตอนแซ่บๆก้อยเหนียวพี่น้องก้อยใส่ ก้อยใส่ก้อยเหนียวก้อยเหนียวใส่พี่น้อง ผักเข้ากับตามภาพนะพี่น้องมีหมากนี่เอ้ยมีหมากนี่มีผักนี่ที่ผมมักเลยพี่น้อง แค่เอากินกับลาบกับก้อยนี่ว่าเฮ้ยบ่ต้องพากเลยพี่น้องบ่อยากพากกระเทียมบักพริกบักทั่วบักแตงเนาะพี่น้องเนาะเอามา บ่ไรอย่าห่างพี่น้องขออนุญาตเติมน้ำยาก่อนค่ะแรก หัวบ่แลนบ่ลื่นโอ้สายไหมผมแม่ ขออนุญาตวางจังหน่อยกันนะพี่น้องเด้อ มันเคียง เอา อืม มันจังไดอยู่นี่ฮะ โอ้คือบ่พอได้พอดีแท้เอาขออนุญาตบาคำพี่น้อง มันเป็นเงื้องัก มันเป็นอยากได้จักกักซะบ่ฮึ จัดไปทำไมเฮาแม่ บ่ให้เพิ่นเห็นดอกพี่น้องจักหน่อย พอเป็นกระใส กินก็แซ่บเศร้านี่พี่น้อง กินเนื้อกินไข่กินลาบกินก้อยก็ต้องมีน้ำยาจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อล้างมาเทียบจักหน่อยเด้อเอาจักหน่อยพี่น้องบ่หลายดอกซ้ำนี่ละ นี่เก่าพี่น้องสารคาม น้ำบ่ต้องได้พี่น้องเลยได้เก็บทองมาบัดนี้เฮาพี่น้องหิวข้าวแล้วพี่น้อง หาข้าวหาน้ำมากินกับเบาแดกเด้อก้อยเหนียว ก้อยเหนียวใส่พี่น้อง อืมดูนะ ก้อยใส่เลยพี่น้องนี่ เหนียวตุยๆพี่น้อง อืม อืม โอ้ก้อยใส่ไหมพี่น้อง มันเสียบมากเลยอืม ป้าตัวพี่น้องก้อยใส่แม่งจะมาเสียบเป็นมือนี่ อืม ก้อยใส่พี่น้องเลย ก้อยเหนียว อืม ก้อยใส่ไหมสุดยอด เอาไปร้อยกระเสียบด้วยพี่น้องด้วยไปเฮ็ดบัว บัวร้อยบัวร้อยร้อยเลียดแหละพี่น้องแซ่บใส่ก็ได้ ขออนุญาตสดเอาน้ำพี่น้อง อืม คักพี่น้องอืม เหนียวจุยๆพี่น้องเด้อ บ่าวแดกเฮ็ดก้อยเหนียวมื้อนี้ ก้อยใส่ก้อยใส่เหนียว อืม บรรยากาศดีพี่น้องมื้อนี้ฝนเซาตกแล้ว เมื่อคืนบ่าวแดกไปไต่อึ่งพี่น้อง บ่ได้ถ่ายวิดีโอมาให้เบิ่งพี่น้องเลย เมื่อคืนนี่ไปไต่อึ่ง ไต่จักสิบโลนี่แหละพี่น้องบ่าวแดก อืม โอ้คักคัก <coughs> ว่าฟังเลยพี่น้องอึ่งอ่ะสิบโลมันแม่นได้เป็นเลยย่างเลยย่างสิบโลพี่น้อง ย่างเดินหาอึ่งนี่สิบโล อึ่งได้หกตัว เข้าใจตรงกันนี่พี่น้องเด้อว่าได้อันสิบโลสิบโลคือย่างครับเดินหาอึ่ง สิบโล โอ้ย คนหลายก็อึ่งพี่น้องเมื่อคืนนี่วันจะไปเอาบุญ อืม เสียบผักเสียบเนี่ยพี่น้อง ใครมีต้มน้ำมันจะเสียบผักพี่น้อง อืม เสียบผักได้พี่น้องเด้อมื้อนี้ก้อยเฮา ก้อยเหนียวไหม มักพริกนี่แซ่บพี่น้องผมมักหอม แต่ว่าเผ็ดเป็นอะไร อืม เกลือ อืม อืม เอ้า ขอโทษขออภัยพี่น้อง เรื่องเลย อืม เอ้า มันมีตัวน้อยแก่แต่บอก กระเทียมกับหอม เข้ากัน อืม เบิดคำสุดท้ายพี่น้อง อืมแต่มันเสียบครับ เรื่องตับพี่น้องมื้อนี้ แซ่บ อืม แดดกันไล่พ่อแดดบัดนี้พี่น้อง เอาเบิดพอดีเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันกิริยาท่าทางของบ่แดดบ่สุภาพอันใดพูดจาบ่เหมาะสมอันใดก็ขอโทษขออภัยได้เพียงเด้อ กะอย่าถิ่มอย่าปากะอย่าล้าอย่าล้างกันคือเก่าล่ะครับฮักกันแพงกันโดนๆเนาะเพียงเนาะ อ่า อันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวแดกนำได้เพียงเด้อเรียกตุนมันเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดการทำมือต่อไปเนาะเพียงเนาะ อ่าสำหรับมื้อนี้บ่าวแดกก็สิขอตัวลาไปก่อนมื้อมื้อยังสู้กินก็ถาเบิ่งนะเพียงเนาะ แต่ว่ามื้อก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงหน่อยนะพี่น้องเด้อ เอาซ้ำนี่แหละครับ สวัสดีครับ